จุดเด่นของบ้านก็คือถ้ามองเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเห็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็เด่นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นอารมณ์ของสนามหญ้าที่มันกว้างมากนะคะพอเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่าสบายมันรู้สึก ไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะ นั่งคุยกับเพื่อนได้นานๆค่อยๆกินข้าวค่อยๆนั่งคุยไปอ่ะมันให้อารมณ์ที่อย่างนั้นมากกว่า อาหารเราจะเน้นที่จานเดียวนะคะทานง่ายแต่ว่ามันจะมีความหลากหลายคือคล้ายๆ mix and match ก็คือเราเอาวัตถุดิบที่ไม่คิดว่าน่าจะไปด้วยกันเนี่ยเอามาปรุงใหม่ ค่ะสำหรับเมนูที่อยากแนะนำนะคะก็จะเริ่มกันที่พิตต้าน้ำพริกอ่องอย่างที่พูดเกริ่นไปก็คือมันเป็นแนว mix and match ก็คือเอาแป้งพิตต้าที่มันเป็นคล้ายๆสไตล์ของแขกเนี่ยกินคู่กับน้ำพริกอ่องอีกอันเป็นเมนูหลักก็คือจะเป็นไก่ตะไคร้ทานคู่กับเฟรนช์ฟรายแล้วก็ข้าวโพดนะคะแล้วสุดท้ายนี่จะออกแนวเผ็ดนิดนึงเผื่อคนที่ชอบจัดจ้านนะคะก็จะเป็น ข้าวซอย หมูย่างแล้วเราก็จะมีเครื่องเคียงเป็นหมี่กรอบอันนี้ด้วย ก็ถ้าเกิดมีโอกาสเลยก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะว่าอยากจะมาลองทั้งชิมอาหารมาดูสไตล์การตกแต่งร้านใหม่ๆเก๋ๆแล้วก็มาเลือกดูเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเชิญมาที่ร้าน HiddenStuff ที่เอกมัย 22 นะคะ